ปากอยากจะเอ่ยแต่ไม่ชิน ได้ยินเพียงความเจ็บ ดังอยู่ข้างใน ก็คง จากกันไป ก็ใจไม่มีเสียง บอกเธอให้รับฟัง ยังไงที่สุดคงต้องช้ำ ไม่มีคำเอ่ย พูดเพียงว่าเข้าใจ ไม่อยากต้องทำลายความคิดเดิมของคนจะไป
โอเคแท็บบี้ V11 นะฮะ ผมเชื่อว่าคงมีหลาย ๆ คนเริ่มที่จะสังเกตแล้วล่ะ เริ่มที่จะจับตามองแล้วล่ะว่าอยากจะเป็นแฟนคลับของใคร ผมเปิดโอกาสให้แต่ละคนเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยคนละ 30 วิละกันนะครับ กับคุณผู้ชมที่ติดตามในตอนนี้อยู่ทางบ้านนะครับ มีอะไรจะฝากบอกกับเขาเพื่อให้เขารู้จักคุณและโหวตให้กับคุณ เรามาเริ่มต้นที่นิวตี้กันก่อนดีกว่าครับนิวตี้ครับ
ก็สำหรับแฟนคลับนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็ดูพวกเราไปก่อนละกัน ก็ยังไม่เรียกร้องให้มา แต่ก็ขอให้เรียนรู้พวกเราไปก่อนละกัน เพราะว่าคนเราชอบคนต่างแบบต่างสไตล์กันค่ะ
คุณแจซอนครับ
ค่ะก็ อยากจะฝากแฟนคลับนะคะว่าทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถเก่ง คนละแบบอะค่ะ ก็อยากจะให้แฟนคลับพิจารณาว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกคนเก่งเหมือนกันหมดอะค่ะ แต่ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ จะทำให้ดีที่สุดค่ะ พยายามค่ะ
ซานิครับ
ค่ะก็ไม่จำเป็นต้องเชียร์เฉพาะจำกัดแค่V ใด V หนึ่งนะคะ ก็มี V1 ถึง V12 นะคะไม่ว่าจะชายหรือหญิงก็น่าเชียร์กันทั้งนั้นยังไงเวลา มาดูเปิดทีวีมาแล้วก็เจอว่าเราอยู่ในบ้านกัน คุณก็จะเห็นทุกคนนะคะก็ฝากเชียร์ทุกคนด้วยละกันค่ะ
มาที่อิชย์ครับ
การที่เราจะรักใครชอบใครสักคนนะคะ มันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ แต่ว่า Academy Fantasia มีแค่ 3 เดือน ซึ่งจริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ทันนะคะ คือก็ต้องรีบ ๆ กันนิดนึงนะคะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ V1 ค่ะ
นุกนิกครับ
ก็คืออยากให้ทุกคน ลองดูทุกคนดูว่าทุกคนเก่งกันหมด ทุกคนดีกันหมด ขอให้พิจารณาดูนะคะว่าคุณจะเลือกใครอาจจะไม่ได้เชียร์วีเดียวก็ได้เชียร์ทุกๆคนก็ได้อย่างเงี้ยให้อยู่บ้านนานๆต่อไป แล้วก็เป็นขวัญใจของทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงแอนครับ
อยากให้คุณลองเปิดใจดูรายการนี้แล้วคุณจะได้รู้ว่า 12 นักล่าฝันที่ท่านคณะกรรมการได้เลือกมาเนี้ยเขา มองเรามุมไหน เราก็อยากให้คุณมองเราในมุมนั้นเหมือนกัน ฝากด้วยค่ะ
แท็บบี้ครับ
เขาพูดไปกันหมดแล้ว
ยากที่สุดแล้วไงใช่ไหมผมว่านั่งตรงนั้นแหละเก้าอี้ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวที่หินที่สุดนะ เพราะว่าคุณจะต้องพูดให้มันต่างจากคนอื่น แต่ผมมั่นใจ ว่าแท็บบี้ทำได้ เชิญครับแท็บบี้
ค่ะ อยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งตัดสินคนจากภายนอกนะคะ อย่างแท็บบี้เนี่ยมองลุคภายนอกอาจจะดูแรงและหลาย ๆ คนไม่ชอบในครั้งแรกที่เห็น แล้วก็ หลาย ๆ คนก็มี character ของตัวเอง ก็อยากจะให้ทุกๆคน ลองศึกษาใช้เวลาติดตามรายการนี้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมค่ะโหวต B11 ด้วย <laughs> ฝากทุกคนด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้วูดดี้ใช้คุณผู้ชมหาปากกาและกระดาษที่อยู่แถวที่คุณนั่งอยู่เนี่ยนะฮะและเตรียมจดให้ได้นะครับเพราะต่อจากนี้ไปผมจะสรุปอีกครั้งหนึ่งแหละครับ แต่ละคนนั้นคือ V อะไรนะครับสาวๆจาก AF ซีซั่นที่ 6 นะครับ คนแรกนะครับนิวตี้ครับ V4 นะฮะกุญแจซอนครับ V3 ซานิ V6 อิก V1 นุกนิก V9 แอน V10 และแท็บบี้ V11 ครับ คุยกับสาวๆไปแล้วนะครับ แต่ช่วงหน้าครับครั้งแรกที่คุณจะได้เห็นโฉมหน้าของหนุ่มๆนักล่าฝันนะฮะจาก AF นะครับ พวกเขาจะเป็นใครบ้างหน้าตาเขาจะเป็นยังไงมีแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับอดใจรอกันแป๊บหนึ่ง ติดตามชมกันแน่นอนนะครับ กับหนุ่มๆนะฮะหลังโฆษณาครับ ช่วงหน้าครับเราจะเปิดตัวหนุ่มๆนักล่าฝันเป็นครั้งแรก แต่สัปดาห์หน้าพบกับคู่เกาเหลาคู่ใหม่ในวงการบันเทิง
ถ้าพูดไปเขาก็ดังเพราะผมนะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ด่าผมเนี่ยนักข่าวก็ไม่รู้จักอุวิริยะนะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าสองคนอาจจะร่วมกันจัดฉากก็คือเพื่อโปรโมทให้ตัวเองดัง
ตัวพี่เองยืนยันว่าไม่ใช่แน่นอน แต่สำหรับพจน์เขาจะก่อพี่ดังมั้ง
ทั้งคู่นี่คิดว่าชอบผู้ชายแบบเดียวกันไหมครับ
คนละสไตล์ของผมจะอยู่แถวสยามสแควร์สยามมาบุญครอง แต่ของเขานี่จะหาตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิอะไรเขาจะอยู่แถบนั้น
เรื่องนี้จะลงเอยยังไงอีก 7 วันได้ดูแน่นอนครับ
วูดดี้ เกิดมาคุย
Pepsi Max ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ Woody สำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาดูครับ คืนนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสเปิดตัวนักล่าฝัน True AF ซีซั่นที่ 6 ทั้ง 12 คนที่แรกและที่เดียวนะครับ ช่วงที่ผ่านมา Woody ได้คุยกับ 7 สาวนักล่าฝันไปแล้ว ตอนนี้มาถึง 5 หนุ่มกันบ้างครับ ได้แก่ ออฟ V2 กริด V7 แม็ก V8 ที V5 และอิด V12 ใครจะครองใจคุณผู้ชมมากที่สุด ไปคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าครับ ปีนี้คือสุภาพบุรุษจะมีน้อยกว่าผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ครับ
สาวๆในช่วงที่ผ่านมาเราได้มีโอกาสคุยกับเขาแล้วนะฮะถามหนุ่มๆมากดีกว่าว่า เห็นสาวๆในบ้านแล้วรู้สึกไงบ้าง ที่ก่อน
รู้สึกดีครับ ปีนี้มีเยอะกว่าปกติครับ
ครับ
รู้สึกกระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยนะฮะกระชุ่มกระชวยนะออฟครับในปีนี้เนี่ยแน่นอนเนี่ยหลายๆคนก็มีความคาดหวังไว้สูง มันเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วนะ
ใช่ปีนี้ปีที่6นะ
จริงๆตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
พอเขาประกาศว่าคุณได้
ครับ
พอลงจากเวทีปุ๊บคุณโทรหาใครเป็นคนแรก
ตอนนั้น error ครับสมอง error ทำอะไรไม่ถูกดีใจแบบดีใจมากๆครับ
แล้วสุดท้ายโทรหาใครที่บ้านไหม
ที่บ้านคือที่บ้านจะมาเชียร์ผมอยู่ที่นี่ฮะ
ครับ
ก็มากันเกือบทั้งบ้านเลยครับ
อ่ะอิด ถ้าจะต้องเลือกมีกิ๊กหนึ่งคนในบ้านเอ เล่นๆนะ
มาแล้ว
เล่นๆนะ
โอเคครับ
จากสาวๆที่เห็นทั้งหมด7คนเนี่ยถ้าต้องเลือกคนคุณจะเลือกใคร
ไม่รู้จะเลือกใครครับพี่
หรือจะเลือกหมดเลย
เลือกหมดเลยก็เจ้าชู้ไป
แต่ถ้าเลือกคนเดียวยังไม่รู้จะเลือกใคร
ไม่รู้จะเลือกใครครับ
คนไหนที่เราซีที่สุดครับผู้หญิงทั้งหมด7คนตอนนี้
น่าจะเป็นน้องนุกนิกครับ
เพราะว่า
เพราะว่าน้องเขาขี้เล่นแล้วผมก็ขี้แกล้ง
ก็เลยเข้ากันได้
ก็เลยค่อนข้างเข้ากันได้ดี
นะครับมาที่กฤษบ้างนะฮะกฤษคุณเป็นคนมีคนบอกคุณเป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็ร้องไห้บ่อยจริงไหม
เป็นคนเซนซิทีฟครับ
ครับ เช่นเรื่องอะไรบ้างทำให้คุณเสียน้ำตา
เรื่อง แม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เรื่องพ่อ เรื่องครอบครัวมากกว่า
ถ้าเกิดว่าวีคแรกเลยเนี่ยคุณออกเป็นคนแรก ถามตรงๆ จะร้องไห้ไหม
ก็ต้องมีบ้าง แต่อาจจะแบบแต่กิ๊กก็จะไม่รู้ว่าจะร้องไห้ตรงนั้นเลยหรือว่า จะไม่ร้องไห้ข้างหลังหรืออะไรครับแต่อาจจะมีบ้างเพราะว่า นะมาถึงขนาดนี้ก็ ขอจะตกคนแรกเลยแล้วกันนะ
คงไม่มีใครอยากจะออกเป็นคนแรกอยู่แล้วอ่ะ พูดถึง ความรู้สึกนะฮะที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เรามาถามแม็กบ้างดีกว่าฮะ ในที่สุดคุณก็เป็น1ใน12คนนะครับ กลัวอะไรมากที่สุดวินาทีนี้ครับแม็กซ์
กลัว เพื่อนๆไม่รักครับ
กลัวเพื่อนๆไม่รักแต่ตอนนี้รู้จักเพื่อนๆทุกคนหรือยัง
ใช่ครับก็รู้จักหมดแล้วแล้วก็เริ่มทำความรู้จักให้มากขึ้นด้วยครับ
ตอนนี้คุณซีกับใครมากที่สุด
ถ้าซีสุดก็คงเป็นอีตอนนี้ครับเพราะว่าเริ่มคุยเล่นแล้วก็คุยว่าเขาไปทำอะไรมาบ้างแล้วแล้วก็ ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครอบครัวเขาเป็นไงอะไรเงี้ยครับ
ที่บอกกลัวไม่รักนี่คือเพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชาย
ก็เพื่อนทุกเพศครับ
ครับกลัวว่าอาจจะไม่รักนะฮะอ่ะที ถ้าต้องเลือกเพลงเพลงหนึ่ง ที่จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราเนี่ย เพลงอะไร
นางฟ้าละกัน
นางฟ้า
จะชวนเธอไปที่ใดใครคงอิจฉา เธอคือคนที่ใครหลายคนคิดว่านางฟ้า โปรดเธอนะช่วยมองที่หัวใจของฉันได้ไหม ถ้าเธอคือนางฟ้า
โอเค มีแววครับมีแววแล้วมีแววนะฮะมาที่แม็กซ์บ้างดีกว่าเพลงโปรดของแม็กซ์ตอนนี้คือเพลงอะไรครับ
เพลงไม่มีความหมายครับ
เชิญครับ
ทางที่รักเธอ จนหมดใจ ถ้าฉันเสียเธอไป อะไรอะไรก็ไม่มีความหมาย
โอเค นะฮะ Max V8 นะครับอ่ะมาถึงกฤษบ้างดีกว่า เพลงโปรดตอนนี้
เป็นเพลงโปรดตลอดกาลกันครับเหนื่อยไหม
ครับ อ่ะเชิญครับ
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปักใจ แต่เขาไม่เคยรับรู้เลย
เยี่ยมกริด V7 นะครับ มาที่อิดบ้างดีกว่าครับ เชิญครับอิดเพลงไหนดี